ว้าว ดอกไม้เราออกดอกบานแล้วนะ นี่ถือว่าเป็นไม้มงคลนะฮะ ว่านมหาลาภ วันนี้ดอกเขาเริ่มบานแล้ว บานวันแรกนะเนี่ย นี่แหละคือความสุขของเราฮะ ได้สัมผัสกับ ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ไม้ที่เราปลูกเองเลี้ยงเอง ดอกสวยสุดๆเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้ามีความสุขมากครับเนี่ย ตื่นเช้ามาเจอดอกไม้ของเราเนี่ย กำลังเริ่มแย้มบานนะเนี่ย ทยอยแย้มบานออกเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือว่านมหาลาภไม้มงคลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ นะ เขาบอกว่าใครที่ปลูกเลี้ยงไม้มงคลแล้วมันออกดอก จะมีโชคมีลาภ มีแน่ๆนะมีโชคแน่นอนนะเพราะว่า เราได้เห็นสิ่งดีๆนะก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วนะ นี่แหละ เราอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปคิดไป หลอกตัวเองอะไรที่มัน ว่า จะมีโชคนะต้องไปเสี่ยงโชคนะไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่ฮะ นี่แหละ ลาภที่เราจะมีเนี่ยอย่างนี้แหละ เห็นแล้วเรามีความสุขเห็นแล้วเรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จ ปลูกแล้วไม้ออกดอก นี่แหละคือ ความสำเร็จของเราล่ะ ความสำเร็จที่มีให้เก็บเกี่ยวได้ทุกวัน นะ ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมาถึงหรือเปล่า นะ วันพรุ่งนี้คืออะไร ขอให้รู้ว่าวันนี้นะ เป็นอย่างนี้ วันนี้ได้รับโชคได้รับลาภแล้ว สวยงามมากๆแล้ว นี่แหละคนเราตื่นมาแล้วมีแต่เรื่องดีๆนะ เริ่มต้นแล้วได้ดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะทำอะไรก็ตามฮะ ขอให้เริ่มต้นด้วย ความโชคดี เนี่ยไม้มงคลของน้าเล็กที่ ปลูกไว้ด้วย สวยงามขนาดไหน ดูใบของเขาเนี่ย ยังกับใบพายนะฮะเนี่ยอันนี้คือว่านมหาลาภ ปลูกใส่กระถางไว้หลายๆหัวรวมกัน ไม่ต้องดอกแล้วฮะแค่ใบก็สวยแล้วนะเนี่ย ใบมันแย่งกันขึ้นหลายๆใบ สวยฮะ พวกนี้ จะเลี้ยงให้สวยก็คือ แดดร่มรำไรนะ ใส่ปุ๋ยงามดีๆนะปุ๋ยคอกหรือว่าออสโมโคสก็ได้ นะ หรือ รดน้ำ ทุกเช้า คืออย่างน้อยทุกเช้า แต่ถ้ามันแห้งเกินไปก็ต้องรดนะ ถ้าเราไม่ รดน้ำมันก็จะทำให้ ใบนี่เหี่ยวนะ ไม่เจริญเติบโต แต่ถ้าเราสังเกตว่าดินยังชุ่มอยู่ไม่ต้องรดก็ได้นะ เพราะว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะการวางในแต่ละที่ลมโกรกลมผ่านทำให้ ไม้เนี่ย ดินแห้งเร็วก็ได้นะ บางที่ วางไว้ในที่มุมอับ รดน้ำครั้งเดียวอยู่ได้ 2-3 วันก็มีฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู วันนี้ออกดอกให้ชื่นชมนะ ดูฮะ ดอกเขาสวยงามมากๆเลย ก็เป็นไม้หัวอยู่ใต้ดินฮะเหมือนพวกว่านสี่ทิศนะ ปลูกกันง่ายๆนะ โดยการ ปลูกใช้หัวปลูก นะหรือ อาจจะ หัวผ่าครึ่งก็ได้ ผ่า3ผ่า4ก็ได้แล้วแต่นะขอให้ติดรากด้วย ไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายและเป็นมงคล เดี๋ยวดูความสวยงามกันใกล้ๆสวยๆนะออกดอก
นี่มาดูกันใกล้ๆดีกว่า
สีส้มๆแสดๆนะ ยังไม่บานก็สวยนะยังไม่บานมันก็จะเป็น เนี่ยเป็นตุมๆและมีสีเขียวสลับสีส้ม ก็สวยงามฮะ ดอกก็จะทยอยบานเรื่อยๆนะ สลับเซตนี้ช่อนี้ มีประมาณ 9 ดอกโอ้โหเลขมงคลซะด้วยฮะมี9 ดอก นี่ เขาบอกว่า มี9 ดอกหมายถึงความเจริญก้าวหน้านี่ฮะ ก็ว่ากันไปนะ แต่สิ่งสำคัญคือออกดอกให้ชมเนี่ยมีความสุขแล้วฮะได้รับความเป็นมงคลแล้ว ดูฮะสวยงามมากๆเลย ทำให้กาแฟของเราวันนี้ มัน หวาน อร่อยหอมกรุ่นเลยนะ ทั้งที่กาแฟไม่ได้ใส่ น้ำตาลเลยฮะ ก็เป็นกาแฟดำฮะนั่นแหละกินกาแฟดำ แต่วันไหนไม่มีกาแฟดำมีกาแฟอะไรก็กินได้หมดแหละนะ แต่ว่าที่เราชื่นชอบคือกาแฟดำแค่นั้นเอง ดูความสวยงามของเขา นี่มุมสูงมุมตรงเห็นไหม ดูโอ้โห สวยมากๆเลย ก็เป็นไม้ที่ราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพง กระถางละ50 บาทถึง100นี่ก็โอเคแล้วฮะนะ นาเล็กยังพอมีใครสนใจก็ทักกันได้นะอยากจะได้ไปปลูก ไม้สวยๆไม้มงคลที่น่าปลูก ดอกสวยงามฮะ วันนี้เพิ่งเริ่มแย้มบานนะเพราะฉะนั้น อาจจะเห็นดอกสวยน้อยหน่อย เดี๋ยวถ้า ดอกบานเยอะๆนาเล็กจะถ่ายให้ชมอีกเรื่อยๆนะ ครับผมสำหรับมุมกาแฟวันนี้ก็พามาชมไม้มงคลสวยๆที่ออกดอกกันนะ ที่ชื่อว่า ว่านมหาลาภนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ